สำหรับแฟนๆ MSR นะครับ คนไหนที่อยากได้เสื้อยืดสวยๆจาก MSR แบบตัวนี้นะครับ สามารถร่วมกิจกรรมกับเราได้ง่ายๆครับ ในแคมเปญ I am MSR ครับ เพียงคุณเล่าเรื่องความประทับใจนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ MSR ที่คุณรัก ผ่านทางภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอสั้นก็ได้ครับ ถ้าเป็นภาพนิ่งนะครับ ขอเพียงว่าเป็นรูปที่มีคุณพร้อมกับอุปกรณ์ MSR อยู่ในรูปนะครับ แล้วก็เขียนคำอธิบายมาให้เราครับว่าทำไมคุณถึงชอบอุปกรณ์ตัวนี้หรือว่าเล่าเรื่องต่างๆก็ได้ หรือจะถ่ายเป็นวิดีโอสั้นก็ได้ครับ เพียงแค่เล่าเรื่องความประทับใจ สาเหตุที่คุณชอบอุปกรณ์ MSR ตัวนี้นะครับ โพสต์ใน Facebook ของคุณนะครับ เปิดเป็น Public ใส่แฮชแท็กตามที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็แชร์มาทางเพจของ ThailandOutdoor Shop นะครับ หลังจากนั้นทีมงานของเรานะครับ ก็จะส่งเสื้อยืดตัวนี้ไปให้คุณเลยครับ จากภาพแล้วก็วิดีโอที่ทุกคนส่งมานะครับ เราจะทำการรวบรวมแล้วก็เลือกนะครับ เอาไปตัดต่อเป็นวิดีโอของแบรนด์ MSR นะครับสำหรับวิดีโอหรือภาพไหนที่ถูกใช้วิดีโอนะครับ เราจะมีตัวขวดน้ำมันฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ MSR ส่งให้เพิ่มเติมไปด้วยครับ